กาศวันนี้พา พาทีมงานทีมสาม ทีมสามพาทีมสามปากซอง มาลิน ตาดเยืองเนาะตาดเยือง บรรยากาศ ถ่ายทางหลังเลยก็มาเห็นทางหน้าแล้วบัดนี้ บรรยากาศตาดเยืองตาดเยืองตาดเยือง เอ้า <laughs> พามาเที่ยววันนี้ โอ้ยโอ้ยเจ้าเจ้ามาเที่ยวเอ้ยมาเที่ยวมาเที่ยว เอาบรรยากาศโดยรวมมาให้เบิ่งท่องเที่ยวตาดเยือง เมืองปากซองแขวงจำปาสัก เชิญเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ตบแต่งทางลงเพิ่นก็งามๆ มาทีมงานทีมงานสาม ทางลงทางลง
เกือบตกทางหัว อ้าวเขาบ่ซื้ออิหยังลงไปกินบ่ เขาบ่สิซื้ออิหยังลงไปกินบ่ อยู่ลุ่มก็มีบ่ อยู่ลุ่มก็มีบ่ บ่บ่มีไหนมีแต่อยู่เทิง
มีบ่ โอ้มีบริการทางลงหนุ่มคือกัน โอ้เพิ่นปรับปรุงทางลงคักได้มีคันไดเดี๋ยวนี้ บ่ได้มาหลายปีแล้ว พาพี่พาน้องพาเพื่อนๆมาเที่ยว ตาดเยืองเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก มาเฮ็ดเวียก ทีมงานลงเฮ็ดเวียกเก็บข้อมูลแล้วก็ อาศัยยามพักเที่ยง มาแหล่งท่องเที่ยวตาดเยืองเมือง เมืองปากซองแขวงจำปาสัก เอาบรรยากาศชิลๆกับทีมงานทีมสาม มาให้เพื่อนๆได้เบิ่ง เด้อ เจ้หล้าเอาบรรยากาศ การท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวของแขวงจำปาสักก็มีหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มีหลายมีหลายนี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวหนึ่ง ตาดเยืองเมืองปากซองแขวงจำปาสัก
แป้นๆเด้อ
ถากเด้อถากเด้อ
บางคนแป้นๆไหนที่เขาจับ
งามบ่งามบ่พี่น้อง
บนยางไหมตะกี้ยุ่ง
ไปอยู่ลุ่มเด้พี่น้อง โอ้เฮ็ดครัวใหม่
เขาเฮ็ดขัวใหม่เนาะ
ด้นบ่ได้มา
อืม หลายปีแล้วบ่ได้มาเจ้าของ มาสุดนี่เฮ็ดขัวใหม่ขัวเก่าก็ยังยังอยู่เบิ่งแหน่
สองสามเดือนนะ
เออ บ่ได้มาโดนแล้วบ่ว่าหลายเดือนหลายปีแล้วแหละ นี่ทีมงานถ่ายรูป มือกลองมือกลอง งามบ่พี่น้องงามบ่ บรรยากาศตาดเยือง กับทีมงาน เอามาให้เบิ่ง เจ้หล้าพาให้เบิ่งเราบ่ได้เห็นหน้าเจ้าของดอกพุ่น เอาบรรยากาศ เย็นๆ ธรรมชาติเขียวสดงดงามพี่น้อง โอ้ยอากาศสดชื่น ทีมงานนี่ทีมงานมานำกันได้นี่ เอาบรรยากาศโดยรวมมาให้พี่ให้น้องเลยเบิ่ง
บอกว่ามาด่าคือตรงปีใหม่ด่านี่มันจะได้เฮ็ดครัวตัวนี้เขาก็เฮ็ดบ่ได้นะ
ขัวแล้วไหม
นี่คนนี้
ตะกี้เนี่ยตะกี้มันยังเป็นครัวอันนั้นนะเอาไม้อันนั้นเฮ็ดนะ
แม่น
ไม้ไม่หวานนะเอ้ย
อืม
มานี่นี่เลย
เอาไม้
ไม่ไม่ไม่
เออมอนบ่บ่เห็นเออมอน
เอาเออมอนเออมอนขับเขา
เออมานี่
หนึ่งสอง โว้บ่เห็นเดียว
อันนี้ก็โปกเจ้าลมเสด็จที่ปากเซ่เนอะ
<laughs>
ปากซอง
เอาเซลฟี่เซลฟี่
แต่มานี่อาบแต่น้ำอุ่นเนาะผิวแห้งแห้ง
ฮะ อ่า
แล้วนอกบ้านก็ที่มันขึ้นมาเป็นโหบ่เยอะ
อ่าก็แม่นจ้ะว่า
พัดลมก็บ่ได้ใช้แอร์ก็บ่ได้ใช้
โอ้ยกี่ห้า
ไฟก็บ่เปลือง
อากาศเย็นๆบรรยากาศเย็นๆ
เฮาก็บ่ห่ม
น้ำตกตาดน้ำตกตาดบรรยากาศเย็นๆวิวงามๆคนงามๆ พูดทั้งเทิงกันนะ
มาเฮาเฮาหนูเลยค่ะถ้าเฮาอาบน้ำธรรมดาก็ได้เนาะ โอ้มีน้ำมีของกินแล้ว
เอามาฝากมาตอนเพียงเท่านี้เนาะ
มาส่งเรา
บรรยากาศชิวๆให้เบิ่งน้อยนึงบ่ให้เบิ่งหลายเพื่อนๆเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าเด้
กินตอนนี้มันสิบ่พอที่บอก
อ
กี่แบบ
ว่ามัน
มื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดี